สวัสดีครับผมช่องของมิสเตอร์โย Farm วันนี้นะครับพาเด็กๆมาเปิดประสบการณ์ชีวิตนะครับผม มาคนแรกลงมาคือน้อง อะไร น้องครับอันดามาต่อไป ใครเอ็มต่อไป ไป เอ้ย แล้วน้องลง มายาย ตุกชิง ไปเลยครับผมไปนู่นเลยครับผม เดินเข้าไปเลยครับ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับผมเอาแล้วครับที่นี่คือ ที่เก็บควายนะครับผม ว้าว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 มาแล้ว ควายโอ้โหมา ควายตัวใหญ่มากเลยไปเข้า ดึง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  เอาแล้วนะครับเอาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห อย่าเอาหัวหลอดเข้าไปไว้ดึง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 เข้าไปเลยจับมันได้ไหม แมวแมวแมวอันดาจับไหมนะ ดึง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  เอาแล้วนะครับโอ้โห ฮะ เอาแล้วครับโอ้โห เอาแล้วนะครับ วายมาแล้วเอาดามา ตึงหนึ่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 งตึงหนึ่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 ง นี่ครับผมนี่ครับ นี่คือควายไทยนะครับผม ฮะ
โอ้ โอ้ย ควายไหม
มาแล้วมันมาแล้ว
ฟาดเสร็จ
มาแล้วโอ้โหโอ้โหยื่นหน้าออกมาแล้วนะครับ เวทดู จับจมูกมาเลย
ไปรอบไปหุ่นนะครับ
ฮะ
ไปพูด
ใส่รถไปไหนครับผม โอเค
เหมือนควาย
อันนี้อะไรฮะ
มันจะโลกควายมันจะโลกค่ะ
ไหนลอกคราบไหนครับผม
เอาไปแล้วก็เอาไปเผา
ไหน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  มันอยู่ตรงไหนครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีเยอะเลยนะครับ เรียกมันมาเลยสิ
ร้านระวังไฟน้อยนั่นนะ
เข้าไปครับโอ้โห นี่ครับที่ลงของควายครับผมปังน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 ังปังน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 ังวินลงได้ไหม แตว แตว แตวจะไปสไลด์เดินลงกันแตวแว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 วว่าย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 โอ้โหก้นถลอกมาแล้วแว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 ว ตึงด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 ึงโอ้โหโอ้โห ว้าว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 ขึ้นไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึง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 เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยสไลด์ลงแล้วว้ายโอ้ยดึงดึง ตึงตึงเอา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 ขึ้นได้ไหมอันดาจับน้องอ้อย ดา ตึง
เอ็มดันตูด
เออ ห้ามโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังระวัง ระวังรองเท้ารองเท้าเอา เออ ปล่อยให้น้องขึ้นมาเอง สบายมากใส่รองเท้าด้วย ตึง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 ดาจับมือน้อง เออสอง ดึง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  เออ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  นี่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 แหละนี่แหละ นั่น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  อืมอืมอืม อืม อืมไป ไปต่อ นี่ครับโอ้โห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 ดูเยอะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เตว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เพนยอ
อืม
กันได้
อืม ดูดูดูเยอะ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  เปล่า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  อ่าอ่า อืม อ่า นี่ครับผมพาให้เด็กๆมาได้เปิดประสบการณ์ชีวิตนะครับผม นี่ครับโอ้ที่เลี้ยงควายครับ ครับ อืม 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 เอาเอาเอา เอาเอาเอา โอ้ยเว้ยเว้ย อืม นั่นนั่นนั่น นั่น อืมอืมอืม อืมอืม อืม อ่า นะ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 
ทำได้แล้วแหละ
เออ นะ นะครับ โอ้ นี่
ไปแข่งอะไร
เอาขึ้นได้ไหมโอ้โหสูงมากชันมากโอ้โหสไลด์ ดึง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  เออ ครับ มีนงได้แล้ว <laughs> ไหน ไปมาแล้วแถวแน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 ว
เป็นไงวะโอ๊ยตูด
แถวแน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 วขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเนี่ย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 ลงไปขึ้นไม่ได้นะครับโอ้โหขึ้นมาแล้วโอ้โหโอ้โห เย่ ยกมือด้วย เย่ด้วย
เย้
โอ้โห โอ้โหล้มลุกคลุกคลานไปแล้ว
อันนั้น แล้วก็
เอาเลยครับโอ้โหนี่ชันมากเลยครับ เอาแล้วนะครับ
นิดเดียว
จะลงแล้วนะครับ
ลูกผู้ชาย
ถลอกอีกแล้วเหรอ
ไม่ถลอกหรอก
แตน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 โอ้โหโอ้โห
แต่นี่จะกระโดดลง
แตนแตน แตน โอ้โหก้นไหลเป็นทาง กางเกงถลอกมาแล้วมันนะ
ไอ้ผู้ลิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจึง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  ไปต่อมา
ไปไหนน่ะ
ไปที่บินมันดิ โอ้โอ้โอ้ขึ้นป่าขึ้นดอยแล้วนะครับ ย่าป้อนควายตรงนู้นสิขึ้นไปดิได้ไหม ขึ้นไปตรงนั้นเลย เดินขึ้นป่าไปเลย ตึง ตึง เอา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 
โหเก็บยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอา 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 แนวแนวแนว ตึงหนึ่งหนึ่งไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วนะครับ โอ้เอา เอา มาอีกที่หนึ่งมา โอ้ โอ้
ให้อาหารควาย
ไปกินไหมครับโอ้โห
นี่
เอามานี่มานี่เอามานี่เลย
ลงไปที่เลย นี่
เขามัดเชือกมันไว้มั้ง เขามัดเชือกมันไว้มั้ง นั่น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 โอ้โห กินไหม กินไหม เอาวางไว้นั่นนะเอาวางไว้มันจะกินนั่นนั่นกินแล้วนะครับ เอากินละ นั่นนั่น
โอ้โหสนุกกว่า
เอ อ ไปมา ไอตัวนี้มาแล้ว
โอ้ยจะตกจะตกเจ้าควายน้อย
มา โอ้โหเร็วเร็วโอ้โห เยอะมากนะมา นั่นนั่น นั่น
อันนี้มันจะกินไหมอ่ะ
เนี่ยน้ำมากิน มันกินหญ้าที่มีใบแฉกๆ วิน เป็นไงครับวิน มันกินไหม โอเคกินอยู่ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ชีวิตของเด็กๆนะครับผม นี่เลยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ แนน โอ้โหได้นะครับ โอ้ว้าวว้าวว้าว อยู่บ้านนอกอยู่ชนบทก็จะ happy นิดนึงนะครับผมท่านผู้ชมครับ ดูวิวป่าวิวเขาวิวดอยนะครับผมดูนะครับ นี่เลยนะครับผม นี่เลยครับพาเด็กๆมา
นี่คือสวยมากสวยมากเลยสไลด์ลงไปได้ด้วย
ไหน อืม
จะเป็นหุ่นสไลด์
อืม
ได้เดี๋ยวเขา จะเป็นหุ่นได้แล้ว
อืม ไหนจะไปเอา โอ้ย
ใส่รองเท้า
เดี๋ยวพี่เขาตั้งนั่น <laughs> เจ็บตีนเนาะ เบรกตัวเด้อ บ่เบรกหัวทิ่มบุนะ เนี่ยน้ำลงตรงกลาง ลงตรงกลาง ลงตรงกลางไว้ เฮ้ยอย่าไปฮั่นน้ำมันไปเลยล่ะ ไปย่ำเนี่ยฮะกะ น้ำปักตีนะ น้ำเนี่ยนักขนาดนี้ ปักตีแล้วกะ น้ำปักตีแล้วกะ ฮะ ไหนพ่อปอ อันเนี้ยปักตีละ เออ เจ็บตีนแล้วนะ เอาใส่รองเท้าเหีย รองเท้าเจ็บตีนแล้ว มันลงได้หมดละไปเลย ชิงมาก เออ เอา ฝากหน่อยฝากหน่อย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ
กระดิ่ง กำลังใจให้ช่อง
ให้มิสเตอร์โย Farm
โย Farm บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีครับครับ